เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันเลยนะ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวผมขอเตรียมของแป๊บหนึ่งเอาไม้ก่อนนะครับ ก็ อี พี นี้เราจะมาสร้างฟาร์มอ่าไม้ไผ่นะครับอ่า นี่เอาไม้มาก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างฟาร์มอ่าไม้ไผ่นะครับ ก่อนอื่น นี่ครับ hopper แป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ครับมา อืม อีก นี่ โอเค เดี๋ยวไปเอาเหล็กแป๊บหนึ่งนะครับ เหล็กไม่พอนะครับ นี่ มาเอาที่ฟาร์มเหล็กของเราดีกว่า ช่วงนี้ก็โอ้ยังไม่ได้อ่ายืน เอฟ เค เลยนะ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเอาเหล็กแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ โอเค นี่ อ่ะ เหล็กอ่า เหล็กแค่นี้น่าจะพอนะ เดี๋ยวเราจะอ่าสร้างบนเขานะ ฟาร์มไผ่ของเรา อ่ะ เดี๋ยวขอ craft hopper ก่อนก็แล้วกันนะครับ ปึ๊บ โต๊ะครับ โต๊ะครับ นี่ ขอโต๊ะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ขึ้น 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 โอเค มาทางนี้นะครับ อ่ะ ก็หลังบ้านตรงนี้ผมก็ตัดไม้ อ่า ไปเยอะพอสมควรนะครับ ตรงนี้ มันก็เลยโล่งๆแบบนี้แหละนะครับ อ่ะ เราจะ อ่า ทำ ฟาร์มไผ่ตรงนี้แหละ ฟาร์มไม้ไผ่ของเรานะครับ อืม ลงมาตรงนี้นิดนึงดีกว่า อ่ะ ประมาณตรงนี้ก็ได้นะครับ ขุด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  โอเค ตรงนี้ก็ถางดินออกก่อนนะครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเรามา วาง เอ่อ ฟาร์มกินฟักทองแป๊บหนึ่งนี่ อืม เดี๋ยวก่อนนะ ถอยมาตรงนี้อีกนิดนึง ปึ๊บ นี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ แล้วก็วางอันนี้ เพตันตรงนี้นะ ปึ๊บ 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 โอเค เอ่อ ตรงนี้จะเป็น hopper นะ วาง ปึ๊บ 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 อ่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ประมาณตรงนี้ อ่ะ วางเลย ปึ๊บ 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 โอเค แล้วก็เอากล่องมา อ่ะ ปึ๊บ ตรงนี้ก็ได้นะ วางกล่องแบบนี้ แล้วก็ hopper อ่า craft แป๊บนึง นี่ จึ๊บ โอเค ครับเยอะไปหรือเปล่า อ่ะ วางมาแบบนี้นับ ปึ๊บ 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 โอเค แบบนี้ เอาหินออกมา วาง ตรงนี้ปิดไปเลยนะ ปึ๊บ อ่ะ ด้านหลังตรงนี้ เอ่อ วางเป็น เอ่อ หินแบบนี้ก็แล้วกันนะ ปึ๊บ อ่ะ ปิดไปเลยนะ นี่ วาง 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 โอเค อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะ นี่ ปึ๊บ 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 อ่ะ แล้วก็มาวางอันนี้ Block Observer นะครับ วางไปปึ๊บ วางเว้นเลยนะ ปึ๊บ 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 อืม ประมาณนี้ก็แล้วกัน อ่ะ โอเค แล้วก็ redstone วางมาเลย ปึ๊บปึ๊บ โอเค แบบนี้ น่าจะได้อยู่นะ อ่ะ ต้องลองก่อนนะ อ่า นี่เอาดินมา ปึ๊บ โอเค ทำงานปกติ ฝั่งนี้ ปึ๊บ โอเค เหมือนกัน อ่ะ แล้วก็ไปเอาไม้ไผ่มาแป๊บหนึ่ง ไม้ไผ่ นี่ ไม้ไผ่ของเราอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะตัดออกให้หมดเลยนะ ไม้ไผ่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยตัดทีหลังก็แล้วกันตรงนี้นะครับ อ่ะ ก่อนอื่น นี่ แค่นี้น่าจะพอนะ ไม้ไผ่ ปึ๊บ แล้วก็วิ่งขึ้นมา เฮ้ย เกือบลืม อ่า กระจก เอากระจกแป๊บหนึ่ง นี่ อ่ะ แล้วเราก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ ชึบ ชึบ อ่ะ เรามาวาง อ่า ไผ่กันเลย ตึ๊บ จึ๊บ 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 โอเค อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อีกด้านหนึ่ง ตรงนี้ โอเค แบบนี้ อ่ะ น่าจะโอเคละนะครับ แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้ก็ปิดไปนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ตรงนี้เป็นกระจกก็แล้วกันนะครับ ปึ๊บ โอเค แบบนี้ อ่ะ ปึ๊บ ด้านนี้ด้วย นี่ วาง วาง โอเค แบบนี้ เอ่อ ตรงนี้จะปิดเป็นแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่ะ น่าจะโอเคอยู่นะ ปิดแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ นี่ วาง ปึ๊บ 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 อีกนิดนึง นี่ โอเค เอาตก ตกอีก นี่ ทุบออก ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ เอ่อ ปิดไป อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้ อ่า มืดนิดนึง ปักท็อตแป๊บนึง นี่ เดี๋ยวมี creeper เกิดก็อันตรายนะ ปักท็อต อ่า ปึ๊บ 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 โอเค คงไม่มีตัวอะไรเกิดละ เดี๋ยวขอนอนก่อนก็แล้วกันนะ ปึ๊บ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะ อ่า ฟาร์มไม้ไผ่ก็ประมาณนี้นะ นี่ เดี๋ยวขอตกแต่ง ด้านนอกตรงนี้นิดนึงนะ อ่า ตรงนี้ อ่ะ ปิดไปแบบนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ อ่ะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ฟาร์มไผ่ของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับผม
Down, do that, do down,